สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาลองเอาไอ้ แข้งล้วนเนาะจ้ะ แข้งล้วนๆนั่นแหละ มาบดให้ปลามันดูด เลือดดูดมัน เพราะโครงเฮาบ่พอ <laughs> ลองให้เขาดูดเบิ่ง จ้ะ เนี่ย น้ำกระจาย กินได้หมดแล้วพี่น้องเนี่ย พอมันกินแล้วมันกลับไปขาย มันบ่คือไอ้ โค้งมันขายหน่อย แต่ว่ากระดูกมันสิขายหลาย ละเอียดไหม นี่จ้ะ ยังไม่มาก็มีนู่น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  บอกว่าเขายังไม่มา <laughs> นี่ลุงสอมาตรงนี้แล้ว เฮ้ย เติมเลยเนี่ยตรงนี้ เนี่ย นี่จ้ะ ปลาบ่หลายพื้นที่กว้างเล่นได้สำบายเลย <laughs> โอ้ไปสุดพุ้นอ่ะ สุด <laughs> ขอข้างหลังอีกสักกระบวยหน่อย นี่เลยจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ มันจะเป็นใน แข้งล้วนพี่น้อง แข้งใหญ่ นี่ นี่จ้ะ เอาเร่งเครื่องไว้แน่ ให้มันไวๆ เร่งเครื่องให้มันแรงๆอ่ะนะพี่น้อง ให้มันแห้งขึ้นแล้วบัดนี้กระดูกมันก็สิได้ละเอียดดี นี่จ้ะ เขาบดเขาใส่แบบเครื่องใหญ่เลยพี่น้อง บดเครื่องน้อยก็สิบ่ไหวเลย <laughs> นี่ นี่ มันได้ตัวยาวพี่น้องเนี่ยบ่อเนี่ยมันตัวยาว ปลาบ่แออัด <laughs> แม่นบ่เหรอ ปลาบ่แออัดมันเลยตัวยาวเต็มพื้นที่ <laughs> นี่ค่ะ เป็นฟองน้ำเต็มเลย ซูมเบิ่งไกลๆพี่น้อง